สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ultra Goku เกมดราก้อนบอลจัดทีมต่อสู้ เปิดให้เล่นทั้ง 2 ระบบแล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android ตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดและก็รีวิวระบบต่างๆ ภายในตัวเกมนะ เกมนี้นะครับภาพสวยนะ แล้วก็แจกของเยอะมากนะ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดก็เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดมาที่ Basic Setting ครับ แล้วก็มาที่คำว่า Redeem Code ตรงนี้นะ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะ แล้วก็กด Redeem ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay ของ Ultra Goku กันเลยครับผม มาที่ Story ตรงนี้ครับ ขวามือสุดเลยนะ นี่ก็จะเป็นระบบ gameplay นะ เล่นตาม chapter นะครับ หรือว่าเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลาย chapter แล้วว่าหลายเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกให้เรามากดรับรางวัล AFK ตรงนี้ก่อนนะครับ นะรางวัลนี้สูงสุดอยู่ที่ ผมไม่แน่ใจว่า 10 ชั่วโมงหรือว่า 16 ชั่วโมงนะ กดรับแล้วก็มากดรับที่ Fast Collect ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เราจะรับฟรีนะครับ 3 ครั้งนะต่อ 1 วันนะครับ เกมนี้จะแจกเยอะมากนะครับผมถ้าเราเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะนี่ครับผมก็จะแจกพวกเพชรนะ พวกลูกบอลสุ่มกาชา พวกตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น skill support นะครับยิ่งเราอัพเลเวลเยอะมันยิ่งเพิ่ม status ให้กับทีมของเรานะครับ มาที่ fight ตรงนี้ครับผมระบบต่อสู้นะ กดเข้าไปเลยนะครับเกมนี้ก็จะให้เราจัดทีมต่อสู้สูงสุดที่ 5 ตัวนะครับนะก็จะแบ่งตามสายต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้นะนี่ครับผม เกมนี้ก็จะมี 6 ธาตุนะ เราสามารถปรับเปลี่ยน line up ของตัวละครเราได้นะครับ หรือว่าของทีมเราได้นะก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะครับนะครับผมเกมนี้ก็จะมี 6 ธาตุนะครับ มีธาตุสีแดงนะ สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็ธาตุมืดแสงนะครับแล้วก็จะมีสายแท้งนะครับ สาย โจมตีกายภาพนะ ก็สายเวทนะครับ แล้วก็สาย support นะ ก็จะมี4สายนะครับสำหรับเกมนี้นะให้เราเลือกตัวละครตามที่เราต้องการเลย แล้วก็เราสามารถกด auto ตรงนี้ได้นะครับ ให้มันจัดทีม ให้เราอัตโนมัตินะ แล้วก็จะมีแพ้ทางชนะทางตามท่าต่างๆนะ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจัดทีมลงมันก็จะเพิ่ม status ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ พอเราจัดทีมแล้วก็กด fight ตรงนี้ได้เลยครับผมเพื่อทำการต่อสู้ได้เลยนะ นี่ครับผมเกมนี้ก็จะมีระบบเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็ ระบบ buff ตัวละครนะ แล้วก็ระบบ ข้ามนะครับนะ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลหรือว่าตามที่เราเล่นตาม chapter ต่างๆนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น buff ของตัวละครนะ ทางฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายศัตรูนะ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill support นะ ในส่วน skill support นะครับ ฝั่งศัตรูก็จะมีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะ up level skill support นะ ก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคครับผม พอเราชนะแล้วก็จะมีให้เรากดกลับแล้วก็กด ด่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นระบบกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะเป็นพวกเก็บ ไอเทมของเรานะครับผมพวกอุปกรณ์นะที่เราใส่กับตัวละครนะก็พวก rune แล้วก็ ชิ้นส่วนของตัวละครนะครับนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นระบบฮีโร่นะครับผมระบบตัวละครนะครับ จะมีตัวละครที่เรามีอยู่แล้วก็คอลเลกชันตัวละครนะครับนะ กดเข้าไปได้เลยนะ ระบบตัวละครนะครับผมก็จะมีให้เราสวมใส่อุปกรณ์นะให้กับตัวละครของเรานะครับ นะ กดใส่ทันทีได้เลยครับผมมาด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นถอดทั้งหมดนะ นะครับโอเคครับผม แล้วก็จะเป็นระบบอัพเลเวลนะครับ มันจะอัพให้เรา5เลเวลเลยนะ ถ้าเรามีพวกหินหรือว่าพวก XP อัพเลเวลตัวละครนะครับนี่เลยนะ ถ้าเราอัพเลเวลตัวละครครั้งละ 20 นะครับ มันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ ก็จะได้ อัพพวก skill ต่างๆนะครับนะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกใส่ rune นะใส่ rune ให้ตัวละครของเรานะอันนี้ผมยังไม่มี อันนี้ก็จะเป็นระบบอัพดาวตัวละครนะครับนะ ถ้าใครจะปั้นก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะ ขึ้นตัวละครดาวแดงนะครับหรือว่า 6 ดาวนะ อันล่างก็จะเป็น skin ตัวละครนะ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ เกมนี้ก็จะมีตัวละคร 6 ธาตุนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ธาตุสีแดงนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำตาล สีม่วงนะครับ แล้วก็สีทองนะสีม่วงสีทองก็ลงคล้ายๆแสงมืดนั่นแหละครับ แล้วก็จะมี สายแท้งนะครับ สายโจมตีกายภาพนะ แล้วก็สายเวท แล้วก็สาย support นะครับ มี 4 สายนะเกมนี้นะ 4 สายของตัวละครนะ แล้วก็คอลเลกชันนะครับผมหรือว่าอัลบั้มของตัวละครนะ เกมนี้ตัวละครเยอะมากนะครับผมนะ มีครบเกือบทุกตัวนะที่อยู่ในดราก้อนบอลนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นระบบสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ ถ้าเรามีแล้วก็มาเปิดระบบตรงนี้ได้เลยนะ จะบวกค่า status ให้กับตัวละครของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นระบบ quest นะครับผมหรือว่าระบบภารกิจนะ ระบบภารกิจก็จะมีรายวันนะครับ กดรับตรงนี้ได้เลยนะ เราทำภารกิจรายวันนะ อันนี้ผมแนะนำให้ทำทุกวันนะครับ นะมันจะแจกพวก หินเลื่อนขั้น พวก EXP พวกทองต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ ให้เราทำตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นภารกิจทั่วไปนะ กดรับได้เลยนะครับ เกมนี้มันก็แจกเยอะนะครับนะ มีแจกเรื่อยๆนะ ถ้าเราขยันทำ quest พวกนี้นะครับ เราจะได้พวก item ไปไว้อัพตัวละครของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นระบบร้านค้านะ ในปัจจุบันตรงนี้ก็มีอยู่ 2 ร้านค้านะครับร้านค้านี่ก็จะใช้เพชรซื้อนะ นี่ครับผมสามารถกด refresh ได้นะครับนะ มันก็กดคลิกทีเดียวซื้อทั้งหมดได้เลยนะครับ ตรงปุ่มสีเหลืองๆนะ แล้วก็จะมีร้านค้าฮีโร่นะครับ เราสามารถนะครับแลกชิ้นส่วนของตัวละครได้นะครับเหรียญ Z หาได้จากไหนใช่ไหมครับ เราหาได้จาก การที่เราย่อยตัวละครนะ ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น skill support นะครับ ในส่วนนี้นะเราสามารถทำ quest นะครับ เพื่อไปแลกเป็นเพชรได้นะ แล้วก็เราสามารถ เพิ่มค่า status ให้กับ ตัวละครแล้วก็ skill support เราด้วยนะครับ นะอันนี้ผมแนะนำให้ ทำ quest ทุกวันนะครับ ในส่วนระบบที่เป็นสีขาวดำตรงนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ แล้วก็เว้นไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปครับผมเป็นระบบ dungeon นะครับตรงนี้นะ ในส่วนระบบ dungeon นะครับผมจะปลดล็อกตามที่เราเล่นผ่าน stage หรือว่าเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ดูได้ตามนี้เลยนะ อันนี้ผมปลดล็อกแค่ dungeon เดียวนะครับ dungeon พวกนี้ก็จะเป็น dungeon หาทรัพยากรนะครับ จะเป็นพวกทองนะ แล้วก็ XP นะครับ เอาไว้อัพเลเวลตัวละครนะ ตรงนี้นะครับ dungeon พวกนี้ก็หาพวกทรัพยากรเอาไว้อัพเลเวลตัวละครเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครนะอันนี้ก็หินเลื่อนขั้นนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนของตัวละครนะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเอาไว้อัพ ตัวละครหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นระบบกาชานะครับนะ เกมนี้จะมี 2 ตู้นะ มีตู้ธรรมดาแล้วก็ตู้พิเศษนะเรามาดูที่ตู้ธรรมดาก่อนนะครับ ตู้นี้นะครับผมเราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับ แต่เราต้องสุ่มให้ครบ 100 ครั้งก่อนนะครับ ถึงจะ เลือก list ตัวละครได้ตรงนี้นะ จะมี 2 ตู้นะครับ จะมีตู้ Hero Summon แล้วก็ ตู้เชิญเพื่อนนะ แล้วก็หาหัวใจตรงนี้นะครับผมในการส่งของขวัญให้เพื่อนนะ นะครับเราสามารถสุ่มได้1ครั้งแล้วก็10ครั้งนะครับนะตู้นี้ก็การันตีนะเราสุ่มครบ30ครั้งก็จะได้ตัวละคร5ดาวนะ นะครับผมดูได้เลยนะครับตัวละคร5ดาวในตู้นี้นะ บอกเลยครับผมเกมนี้ตัวละครเยอะมากนะ ผมทดลองสุ่มให้ดูครับผม10ครั้งนะ นี่ครับผมก็จะมี แอนิเมชันขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่สามารถกดข้ามได้นะ นี่ครับผมจะได้ตัวละคร5ดาวไหมนะ ได้ตัวละครระดับ SSR นะครับโกเทนนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ10โลแรกนะ ได้ตัวละคร5ดาวแล้วก็ตัวละครระดับ SSR นะต่อไปเรามาดูที่ตู้พิเศษนะครับตู้นี้เราสามารถเลือก ฝ่ายหรือว่าเลือกธาตุได้นะครับก็จะมีแสงมืดด้วยนะ เลือกได้เลยนะครับ นะ ตู้พิเศษนะครับผมมันจะออกตัวละคร UR นะระดับ UR ก็จะมี3ตู้นะ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ บางตู้ก็ได้จากการเติมเงินนะที่เป็นตัวนะตัวสุ่มนะครับดูตัวละครได้เลยนะ นะครับผมมีตัวละคร เมตาด้วยนะที่ขึ้นว่า UR ตรงนี้นะครับ หายากสุดๆนะ บางตัวก็หาได้จากกิจกรรมนะบางตัวก็หาได้จากการเติมเงินนะ ดูได้เลยนะครับในตู้พิเศษนี้นะ เกมนี้จะมีระบบ Arena ด้วยนะต่อไปจะเป็นระบบนะครับพวกจัดการตัวละครของเรานะ อันแรกนี่ก็จะเป็นการอัพดาวตัวละครนะครับนะ อันที่2ก็จะเป็นระบบรีเซ็ตตัวละครนะทำให้ตัวละครเราเกิดใหม่นะใช้20เพชรนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบย่อยตัวละครนะสามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะพวกตัวละคร2ดาวนะผมแนะนำให้ย่อยทิ้งเลยนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเคลื่อนย้ายตัวละครนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโอนเลเวลโอน ขั้นของตัวละครไปอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ระบบเชิญเพื่อนนะครับนะ เราสามารถ add เพื่อนได้นะแล้วก็ดูรายชื่อเพื่อนได้นะอันนี้ผมยังไม่มีเพื่อนนะนี่ครับผมเราสามารถกด add เพื่อนได้นะครับผม นะแล้วก็ ระบบอีเมลนะครับเมลตรงนี้นะ แล้วก็ระบบจัดอันดับนะครับนะเราดูได้เลยนะครับผมว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะโอ้โหผมอยู่อันดับที่230นะ เรามาดูตัวละครของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ โหตัวละครนะครับ ตัวตึงๆเท่านั้นนะ นี่ครับผมเลื่อนดูได้เลยนะ อันดับนะ ranking นะครับมีเยอะนะเกมนี้นะ แล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับหรือว่าความสำเร็จของ เรานะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผูก ID นะอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะถ้าใครยังไม่ผูก ID นะ ต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบกิจกรรมนะครับผม7วันนะ อันนี้ผมแนะนำถ้าใครที่เพิ่งเล่นก็ให้รีบทำเลยนะครับ นะมันให้เวลา7วันนะผมขอบอกไว้เลยครับผมเกมนี้นะแจกโคตรเยอะครับถ้าเราทำ กิจกรรม7วันนี้นะ ได้ ตัวละครหมายเลข18นะครับผมแล้วก็ได้กล่องสุ่มตัวละครนะเบจิต้าแล้วก็โงกุลนะครับนะ ที่เป็นหัวฟ้านะร่างหัวฟ้านะครับ ถ้าใครขยันนะก็แนะนำให้มาทำตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวละครเบจิต้านะแล้วก็ โงกุลนะครับนะเราทำครบนะครับเราจะได้กล่องเลือกตัวละครนะ ระดับ UR เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเล่นก็อย่าพลาดกิจกรรมนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำ quest นะครับนะเรา ทำ quest ตามที่ระบบมันต้องการเลยนะเห็นไหมครับของผมอย่างเช่นผมทำ quest นี้เสร็จแล้วนะ ก็จะได้เบจิต้าร่างมารนะครับ นะ นี่ครับผมบอกแล้วครับผมเกมนี้มันแจกตัวละครเยอะนะ ต่อไประบบเช็คอินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเช็คอิน30วันนะเราก็จะได้รับพวกเพชรนะพวกตัวละครนะเสียตัวละครไอตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นบัตรรายเดือนนะครับนะถ้าใครสนใจก็กดได้เลยนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คนะครับนะ แพ็คให้เราที่เป็นรายเดือนนั่นแหละนะก็จะรับของ2ต่อนะส่วนนี้ก็อารมณ์คล้ายๆระบบกองทุนนะครับของเกมอื่นนะ เราซื้อระบบนี้มาแล้วก็จะได้รับของตามแพ็กเกจด้านล่างเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นระบบเติมเงินนะครับนะอันแรกก็จะเป็นระบบจำกัดเวลานะ ก็จะเป็นของรายวันนะแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ limit pack นะครับระบบเติมเงินนะใครสนใจไหนก็ลองเลื่อนดูนะ นี่ครับผมนะมีเยอะนะ แล้วก็ Daily Special นะครับอันนี้ก็ ใช้ในการเติมเงินนะ อันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆ VIP นะครับ Z Warrior ตรงนี้นะ นะครับใครเติมเงินก็จะได้รับ VIP หรือว่ารับ Level Z Warrior นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเติมเงินของเกมนี้นะ แล้วก็จะเป็นระบบล็อกอินนะครับผมนะ8วันนะอันนี้ผมล็อกอินครบ2วันแล้วนะก็ได้ตัวละครไอตัวนี้มานะครับ นะเกมนี้บอกแล้วผมมันแจกเยอะนะนี่ครับผมเราล็อกอินครบ 8 วันนะเราจะได้กล่องเลือกตัวละครนะครับนะโงกุลกับเบจิต้าหัวแดงนะครับผมแล้วก็ไอตัวละครตัวนี้นะ <laughs> นะครับ บอกแล้วครับผมแจกโค้ดเยอะนะครับตัวนี้นะผมแนะนำให้เลือกโงกุลนะเพราะว่าเราจะได้อัพดาวตัวนี้นะมันแจกให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ gift pack นะครับ นะ ซื้อครั้งแรกนั่นแหละนะถ้าเป็นเกมอื่นนะครับประมาณ35 บาทนะครับนะ3วันนะครับผมรับของตามนี้เลยนะ ได้พวกอุปกรณ์ระดับ Epic นะครับผมแล้วก็เลือกตัวละครนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น จัดอันดับเซิร์ฟเวอร์นะครับนะผมอยู่ที่อันดับ224นะครับดูได้เลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่แย่งจัดอันดับเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แจกโค้ดแล้วก็รีวิวระบบต่างๆนะครับผมเกม Ultra Goku นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกนะครับลิงก์โหลดผมแปะไว้ตรงรายละเอียดคลิปให้นะ เปิดให้เล่นทั้ง2ระบบนะครับทั้ง iOS และ Android นะขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ